มีข้อความส่งถึงนักกีฬาที่จะเดินทางไปปักกิ่งเดือนหน้าในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาว เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมามีคำสั่งจากหน่วยงานต่อต้านการใช้สารต้องห้ามของเยอรมันว่าห้ามกินเนื้อสัตว์ในจีน หน่วยงานดังกล่าวส่งคำเตือนไปยังนักกีฬาที่จะออกเดินทาง เพราะกลัวว่าอาจทำผิดข้อบังคับเรื่องการโดป นักกีฬาอาจมีผลทดสอบการโดปเป็นบวก เมื่อกินเนื้อสัตว์ที่เลี้ยงด้วยสารเคลนบิวเทอรอลมากเกินไป สารนี้เป็นสเตียรอยด์ที่ใช้เร่งเนื้อแดง และทำให้เนื้อมีมันน้อย หน่วยงานต่อต้านการใช้สารต้องห้ามได้เตือนนานแล้ว เรื่องความเสี่ยงของเนื้อสัตว์ที่ผลิตในจีน สเตียรอยด์นี้เป็นข่าวดังในอดีต
เมื่ออัลเบร์โต คอนทาดอร์ แชมป์ปั่นจักรยานมีผลทดสอบเป็นบวกในการแข่งขันตูร์เดอฟรองซ์ปี 2010 เขากล่าวโทษเนื้อจากสเปนที่มีการปนเปื้อน แต่ถึงกระนั้นเขาก็สูญเสียตำแหน่ง และถูกแบนไม่ให้แข่งขันเป็นเวลา 2 ปี การใช้เคลนบิวเทอรอลกับสัตว์ในสหรัฐและยุโรปเป็นสิ่งผิดกฎหมาย แต่ยานี้มีชื่ออื้อฉาวในจีน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา มีข่าวในจีนบ่อยว่าพบผู้คนล้มป่วยหลังจากรับประทานเนื้อสัตว์ที่มีสารเคลนบิวเทอรอล เมื่อปี 2554 ห้องปฏิบัติการสารต้องห้ามของเยอรมันได้ทำการตรวจสอบเรื่องนี้ และพบว่าในบรรดาผู้เดินทางกลับเยอรมันจากจีน 28 คนนั้น มี 22 คนที่มีผลทดสอบเคลนบิวเทอรอลระดับต่ำเป็นบวก ที่โอลิมปิกลอนดอนปี 2012 จีนสั่งห้ามนักกีฬาโอลิมปิกของตัวเองไม่ให้กินเนื้อสัตว์ที่ผลิตในจีน เพราะเกรงว่านักกีฬาอาจจะทดสอบการโดปที่ลอนดอนเกมส์ไม่ผ่าน ผู้ชนะเหรียญทองของจีนคนหนึ่ง ได้เปิดเผยคำสั่งเร่งด่วนบนสื่อสังคมออนไลน์ของจีน โดยกล่าวว่าพวกเขาถูกห้ามไม่ให้กินเนื้อหมู เนื้อวัว หรือเนื้อแกะ เมื่อออกไปรับประทานอาหารนอกบ้าน ในโพสต์เธอถามว่า มีอาหารที่ปลอดภัยบ้างไหมในจีน